สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในช่อง rj channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft ตอนที่ 3 นะครับ ตอนที่ 3 ผมก็ไปสร้างธงชาติไทยมา เนี่ย ถ้าผมสร้างเข้าไป เนี่ย สร้างรถไฟ รถไฟมันยาว ยาวเป็นวงแหวนเลย เสียงเลย ครั้งที่แล้วผมไปสร้างเมรุลอยมา เพราะว่าเพื่อมันจะเอา NPC เปิดประตูทำไม เออ NPC เต็มเลย โอ้ เราใช้ดาบเลยดีกว่า ดาบพิชัย พระยาพิชัยดาบหัก โอ้ ทุกคน ดวงอาทิตย์มันก็จะค่อนข้างที่จะลง คราวนี้เป็นเวลาเที่ยง โอ้ย แล้วเรายึดสะพานมาที่เมืองดี ดี 9 อะ ผมไปยึดสะพานมา อุ้ย ตก โอ้ NPC เต็มเลย NPC เต็มเลย โอ้โห NPC น่าจะเต็มเลยนะ ถ้าเราใช้ดาบเอาไปหักได้ ผมอยู่ที่บ้านของผมแล้ว ไปที่เมืองดี ดี 9 แล้วผมพานั่งรถไฟไปนะครับ ไป สวัสดีครับ ผมก็มาที่ทางละ เนี่ย ถ้าเราก็จะ ผมสร้างธงชาติไทยมีกี่ธงเนี่ย ผมต้องไปดูก่อนว่ามีกี่ธง มันขับเร็วหรือไง ตรงนั้นเป็นเมรุลอย เมรุลอย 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 ฝากก็อย่าลืมติดตามด้วย ผมมีสวัสดีทั้งสองคนนะครับ ผมมีผู้ติดตามอยู่สองคนนะ โอ้ ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นลาน ตรงนู้นได้นะ เอ้ย เอ้ย เกือบชน โอ้ อะไรเนี่ย NPC เนี่ย ทำไมหันหน้าไปทางนั้น ไปที่บ้าน NPC นั้นเลย โอ้ย NPC มันใกล้อะไรขนาดนั้น แต่เราถึงก่อน NPC เต็มเลย โอ้ย บังทำไม NPC NPC บังเลย ถึงยังไง อ๋อถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มันเกิดใหม่ได้ไงฮะ เดี๋ยวไปหาคนอีสานก่อน โอ้ยป้าพ่อต่างไปเที่ยวดิ เฮ้ยโตดเอาขอโทษครับ <laughs> ขอโทษขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ อ้าว เดี๋ยวผมคัดแยกอันนี้ก่อน เฮ้ยตอนนี้ผมเริ่มมืดแล้วอะ ตอนนี้มืดแล้ว มีคนอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ โอ้ NPC เต็มเลย NPC เต็มเลย เฮ้ยระวังเข้าดีๆดิ โอ้ปีนขึ้นมา ตายหมด เดี๋ยวผมถ่ายรูปนี้ก่อน มันเด้งมา นิดเดียวเด้งเลย โอ้ลาวา ลาวาเต็มเลย เนี่ยธงชาติไทย สวยไหม น้องๆดูดิ ธงชาติของผมอะ ที่อยู่ในโรงเรียนเนี้ย โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราดูป้ายก่อน ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ ตาย หาก่อน อุ้ย ม้าตัวเดิมด้วย เดี๋ยวผมต้อง ทำอันนี้ เดี๋ยวผมเข้ากลับไปนอนก่อน หาซอมบี้เจอแล้วเดี๋ยวผมกลับไปนอนก่อน ห้องกลับไปนอนกลับไปนอนกลับไปนอน ขุดหลุมก่อน นะ นอนเหมือนริมศพเลย ศพเลย เหมือนศพ NPC เลย เบสว่าเตียงนอน เฮ้ยเสียงซอมบี้ดีล่ะ โอ้ ทำไมมีสองสามตัวเนี่ย ตาย โอ้ ตายหมด แล้วผมก็สร้างรถไฟ แต่ว่าธงยังมีสองหลังอยู่ ธงตรงนู้นอะ อีฟอยู่ไหน อีฟ channel แต่ว่าผมมีผู้ติดตามอยู่สองคนเอง อันนี้เรือข้ามฝั่งไม่ได้นะ เรือข้ามแค่ฝั่งนี้อย่างเดียวนะ เนี่ย เกา โอ้ เกาอะไรขนาดนั้น ถ้าเราเกาเข้าไป โอ้ โอ้ แม่ น้ำแห้งไปแล้วครับทุกคน ดูครับ เพื่อนๆ ดูกันครับ ถ้าเป็นผมยังมีผู้ติดตามอยู่สองคนเอง สองสามคนเนี่ย เออ เพื่อที่จะเล่นนะ เพื่อที่จะเล่นทุกคน NPC เข้าไปทางไหนก็ไม่รู้ ยังไงก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เปิดประตู ระวังโดนไฟนะ โอเค ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ อย่าลืมที่ใส่กระดิ่งนะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ผมต้องไปพี ต้องมีผู้ติดตามสักทีแล้วต้อง 2.25 แสนคน